สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Baywatch เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของชายหาดแห่งหนึ่งในเมือง Baywatch พวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ lifeguard ธรรมดา แต่พวกเขาคือสุดยอดของ lifeguard และครั้งนี้พวกเขาต้องปกป้องชายหาดของพวกเขาจากอาชญากรร้ายแรงที่สุด เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปฉันติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ชายหาดของ Baywatch เป็นชายหาดที่นักท่องเที่ยวนั้นนิยมมาเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงต้องมี lifeguard คอยดูแลความปลอดภัยของชายหาดแห่งนี้ และคนที่เป็นสุดยอด lifeguard ก็มีชื่อว่ามิช เขาคือคนที่คนแถวนี้นั้นรู้จักเป็นอย่างดี เขาคอยช่วยเหลือผู้คนมามากมาย ฝีมือของเขานั้นเรียกได้ว่าขั้นเทพ จนคนแถวนี้ยกย่องให้เขานั้นเป็นฮีโร่ บางคนก็เทียบชั้นเขาว่าเป็นซูเปอร์แมนด้วยซ้ำ หากมีคนประสบอุบัติเหตุภายในชายหาดของเขา เขาจะตรงไปช่วยเหลือคนคนนั้นอย่างรวดเร็วและทันที จนเขาได้เดินตรวจตาความเรียบร้อยของชายหาดอยู่ ก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งเก็บซองอะไรบางอย่างได้ มิชจึงได้ไปขอดูซองนี้ และเขาก็ได้เห็นว่าซองนี้น่ะมันคือซองยาเสพติดที่มีชื่อว่าฟลักก้า เป็นยาเสพติดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในช่วงนี้ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ชายสองคน คนแรกมีชื่อว่ารอนนี่ และอีกคนมีชื่อว่าเดฟ รอนนี่เขาได้มาเล่นที่ชายหาดเพื่อหวังจะเจอสาวคนหนึ่งซึ่งเธอก็มีชื่อว่า ซี เจ ซึ่ง ซี เจ เธอก็คือหนึ่งในคนที่เป็น lifeguard ของที่นี่ ซี เจ ได้เดินเข้ามาทักรอนนี่เพราะเธอนั้นจำรอนนี่ได้ รอนนี่เคยเข้ามาสมัครเป็น lifeguard มาแล้วหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยได้รับคัดเลือกเลยทำให้รอนนี่นั้นเกรงเป็นอย่างมากเพราะเขาก็ไม่กล้าพูดกับทาง ซี เจ จากนั้น ซี เจ เธอก็ได้ขอตัวไปทำหน้าที่ของเธอต่อ เดฟจึงได้แซวรอนนี่ไปว่าทาง ซี เจ เข้ามาคุยกับรอนนี่อย่างยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ทางรอนนี่กลับทำตัวแข็งไม่กล้าพูดกับเธอ และหนังก็ตัดมาที่หนุ่มสุดหล่อคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าแม็ก แม็กเขาได้เห็นสาวคนหนึ่งซึ่งเธอก็มีชื่อว่าซัมเมอร์ เขาได้ปิ๊งเธอตั้งแต่แรกเห็นและแม็กก็ได้ตามซัมเมอร์ไป ซึ่งตอนนี้ซัมเมอร์กำลังจะมาลงชื่อในการคัดเลือกเป็น lifeguard ซัมเมอร์เธอก็รู้ว่าแม็กจะเข้ามาจีบเธอ แต่เธอก็ไม่สนใจและเธอก็ได้เดินหนี จนมิสได้เดินเข้ามาทักทายทางแม็กและก็ได้ถามแม็กว่าแม็กคือคนที่จะเข้ามาร่วมคัดเลือก lifeguard อีกคนหนึ่งใช่ไหม แต่แม็กเขากลับบอกว่าเขาไม่ได้เข้ามาคัดเลือกแต่เขาเป็นหนึ่งในทีมแล้วต่างหาก เขาได้สิทธิพิเศษสามารถเข้าทีมได้เลยโดยที่ไม่ต้องคัดเลือก แต่ทางมิสเขากลับไม่สนใจเอกสารที่เขานั้นมี ฉีกเอกสารนั้นทิ้งและก็ได้ให้แม็กน่ะเข้าไปคัดเลือกแบบถูกต้องซะ แต่ด้วยความที่แม็กนั้นเขาเป็นคนหยิ่งมาก เขาจึงได้เดินเข้ามาตบหน้าทางมิสเล่นๆ และเขาก็ได้เดินจากไป ซึ่งมิสเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องตลก ส่วนฝั่งคารอนนี่ในขณะที่เขากำลังยืนเล่นกับเดฟอยู่นั้น ลูกอมก็ได้ติดคอเขาทำให้เดฟนั้นเรียกทาง ซี เจ เข้ามาช่วย ซี เจ ได้เข้าไปกอดรอนนี่จากทางข้างหลัง และก็ได้เขย่าตัวของรอนนี่ จนตัวของพวกเขานั้นได้ชนกัน และลูกอมก็ได้ออกมาจากคอของรอนนี่ แต่รอนนี่ตัวเขานั้นก็ได้ถูกกับ ซี เจ และเขาก็ได้เกิดมีอารมณ์ขึ้นมาจนน้องชายของเขานั้นมันได้ตั้ง เขากลัว ซี เจ เห็นเขาจึงได้กระโดดลงไปที่แคร่ที่อยู่ข้างหน้า และมันก็ปรากฏว่าไส้กรอกและไข่ดาวของเขานั้นก็ได้ติดที่ซอกของแคร่ รอนนี่นั้นขอร้องให้เดฟน่ะช่วยดันไส้กรอกของเขาคืนมาให้หน่อยแต่เดฟเขาก็ไม่ยอมทำแน่นอน ซี เจ จึงบอกว่าเดี๋ยวเธอนั้นจะช่วยเอง โดยบอกให้รอนนี่คิดถึงอะไรก็ตามที่ทำให้เขานั้นหมดอารมณ์ แต่ ซี เจ ก็ได้อยู่ใกล้ๆรอนนี่ซึ่งเขาก็คงสงบสติอารมณ์ไม่ได้ ซี เจ จึงได้เรียกมิสเข้ามาช่วย ซึ่งมิสจึงได้จับแคร่นั้นมันตั้งทำให้ทุกคนที่อยู่ชายหาดมามุงดูทางรอนนี่ และมิสจึงบอกเดี๋ยวเราจะค่อยๆแคะไส้กรอกกับไข่ดาวของทางรอนนี่นั้นออกมาจากแคร่ แต่รอนนี่เขาก็บอกว่าถ้าจะทำอย่างนั้นเดี๋ยวเขาทำเอง และเขาก็ได้เดินไปจนได้สะดุดล้มทำให้ตัวของเขากระแทกพื้นอย่างแรงและเขาก็ได้หลุดออกมาได้ โดยความที่รอนนี่นั้นเขินมากเขาจึงได้รีบคลานหนี จากนั้นมิสก็ได้ขึ้นมาที่สำนักงานใหญ่ เพื่อมาเจอกับหัวหน้าของเขา หัวหน้าของเขาเปิดประวัติของชายคนหนึ่งซึ่งเป็นแชมป์โอลิมปิกเหรียญทองสองเหรียญ และคนคนนั้นก็คือแม็ก หัวหน้าบอกว่าเขาจะให้แม็กน่ะเข้ามาร่วมทีม แต่ข้อเสียของแม็กใหญ่ๆก็คือเขาไม่สามารถร่วมทีมกับคนอื่นได้ เขาทำงานเป็นทีมได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่โดยหน้าตาของแม็กที่หล่อแถมยังเป็นดีกรีนักกีฬาเหรียญทองสองสมัย และค่าจ้างของเขาก็ยังถูกมาก ทำให้ทางหัวหน้านั้นจำเป็นต้องเอาเขาเข้าร่วมทีม ซึ่งหัวหน้าก็ได้บอกมิสว่ามิสอยากทดสอบอะไรเขาก็เชิญเลย แต่เขาก็คงผ่านแน่นอน และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอมีชื่อว่าวิกตอเรีย วิกตอเรียเข้ามาคุยกับสมาชิกสภาคนหนึ่ง เรื่องโครงการที่ดินที่เธอนั้นเสนอไป และเธอก็ได้ให้สภาคนนี้ไปบอกคนอื่นๆว่าให้ยอมรับโครงการของเธอ ซึ่งสมาชิกสภาคนนี้ก็ยอมรับและก็ตกลงกับเธอว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ และในฝั่งของชายหาดตอนนี้งานคัดเลือก lifeguard ก็กำลังจะเริ่มขึ้น ซี เจ ก็ไม่ลืมที่จะเดินมาถามทางรอนนี่ว่าทางไส้กรอกและไข่ดาวของเขานั้นเป็นยังไงบ้าง และคนที่ยืนอยู่ข้างๆก็คือซัมเมอร์ รอนนี่จึงได้รีบปฏิเสธไปพร้อมกับบอกว่าไม่เป็นอะไรและหันไปคุยกับซัมเมอร์ว่าเมื่อกี้ไส้กรอกกับไข่ดาวของเขามันติดเธอไม่รู้เลยเหรอ ซึ่งซัมเมอร์ก็บอกว่ารู้สิตอนนี้คนคงรู้กันทั้งเมืองแล้วมั้ง และการประกาศเปิดงานการสมัครทาง lifeguard ก็ได้เริ่มขึ้นโดยพวกเขานั้นบอกว่าจริงๆแล้ว lifeguard น่ะจะรับปีละคนเท่านั้น แต่ปีนี้พิเศษอย่างหนึ่งพวกเขาจะรับถึงสามคน และทางมิตรก็ได้เตรียมอุปกรณ์และบททดสอบสุดโหดไว้รอพวกเขา ถ้าพวกเขาสามารถผ่านได้แล้วก็จะได้รับเลือกเป็นเด็กฝึกงานของทาง lifeguard ทุกคนนั้นได้เริ่มเข้าประจำที่ และทุกคนก็ได้เริ่มตะลุยด่านทันที ในฝั่งของรอนนี่ครั้งนี้เป็นปีที่สามแล้วที่เขาเข้ามาสมัครงานนี้ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่พยายามมากๆที่จะเข้าที่นี่ให้ได้ เพื่อที่เขาจะสามารถเข้าใกล้ ซี เจ ได้ ส่วนซัมเมอร์เธอก็ได้เข้าร่วมเช่นกัน และมีคนหนึ่งที่ไม่ได้เข้าร่วมนั่นก็คือแม็ก แม็กเขาได้นั่งดูอย่างสบายใจ มิดจึงได้เข้ามาคุยกับแม็กว่า ถ้าแม็กอยากเข้าทีมของเขาแม็กต้องไปทดสอบนะ แต่แม็กก็บอกว่าเขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขาจะทำตามใจตัวเอง และไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอก เดี๋ยวเขาจะทำงานของเขา และจะบอกทางมิดว่าต้องจ่ายเงินเดือนเขายังไง มิดจึงได้พูดกวนประสาททางแม็กไปว่าแม็กคงกลัวที่จะไม่ผ่านบททดสอบเลยไม่กล้าทำให้แม็กนั้นถอดเสื้อและก็ได้โชว์พลังร่างกายของเขาโดยการผ่านแบบทดสอบ แต่มิดเขาก็บอกว่านี่มันยังไม่พอเดี๋ยวเราสองคนนำมาแข่งกันไหม ถ้าแม็กชนะมิดจะยอมเลิกกวนประสาททางแม็กและการแข่งขันของพวกเขาก็เริ่มขึ้นท้ายที่สุดคนที่ชนะก็คือทางแม็กมิดจึงได้ใช้ข้ออ้างว่าแรงของเขานั้นหมดไปก่อนหน้านี้แล้วมิดจึงบอกว่าถ้านายอยากเป็น lifeguard ที่ดีแล้วก็นายควรจะรู้จักออมแรงไม่ใช่มาทำตัวขี้เก๊กแบบนี้แต่แล้วอยู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์เด็กสองคนนั้นจมน้ำและแม่เด็กก็ได้กระโดดลงไปช่วยทางมิดจึงได้รีบขึ้นรถและไปช่วยเด็กๆทันทีส่วนทางแม็กเขาก็อยากช่วยด้วยเขาได้ไปขโมยมอไซค์มาคันหนึ่งขับตรงลงไปที่น้ำแล้วก็ได้ไปช่วยแม่ของเด็กจนสุดท้ายทั้งแม่ของเด็กและเด็กอีกสองคนก็ได้รอดจากการจมน้ำทุกคนก็ต่างปรบมือให้กับผลงานของพวกเขาและก็ได้มาถึงการจบงานคัดเลือก lifeguard คนที่ได้รับคัดเลือกมีอยู่สามคนคนแรกก็คือซัมเมอร์และแม็กอีกคนหนึ่งก็คือรอนนี่รอนนี่นั้นดีใจมากพวกเขาจึงบอกว่าพวกเขาเห็นความพยายามของรอนนี่จึงให้เขาผ่านส่วนทางแม็กมิดก็ได้มาบอกว่าจะไปขโมยมอไซค์ของคนอื่นแบบนั้นไม่ได้ต้องฝึกกันอีกเยอะและพรุ่งนี้เราจะเริ่มฝึกแต่แล้วก็ได้มีคนคนหนึ่งขับรถเข้ามานั่นก็คือวิกตอเรียมิดจึงได้แนะนำวิกตอเรียให้กับทุกคนรู้จักว่าเธอเป็นเจ้าของคลับแห่งใหม่ที่กำลังจะมาเปิดที่นี่วิกตอเรียจึงได้กล่าวเชิญทุกคนในนี้ว่าพรุ่งนี้เธอจะทำการเปิดคลับแห่งใหม่ของเธอให้ทุกคนไปที่งานเลี้ยงด้วยจากนั้นเธอก็ได้กลับไปและพวกพระเอกก็ได้แยกย้ายกันเมื่อทุกคนแยกย้ายกันแล้วทางแม็กเขาก็ได้มานอนอยู่ที่ใต้ท่าเรือนั่นเป็นเพราะว่าเขานั้นไม่มีที่พักโชคดีที่ซีเจนั้นผ่านมาเห็นและเธอก็บอกว่าเธอไม่อยากเห็นเพื่อนร่วมทีมน่ะต้องมานอนที่ข้างนอกแบบนี้จึงได้ให้แม็กตามเธอมาและเธอก็ได้หาบ้านพักชั่วคราวให้กับแม็กซึ่งบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของมิดนั่นเองมิสจึงได้จัดเตรียมที่นอนให้กับทางแม็กและก็ได้บอกแม็กว่ากฎข้อห้ามอย่างเดียวนั่นก็คือห้ามขัดจรวดล่ะซึ่งวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ได้ฝึกกันโดยทางแม็กนั้นได้ฝึกกับมิดซึ่งเขาก็ได้บ่นว่าเป็นการฝึกที่โคตรโหดส่วนคนอื่นๆก็เริ่มฝึกกันเหมือนกันจนทางซัมเมอร์นั้นฝึกเสร็จทางแม็กจึงได้เดินเข้าไปจีบซัมเมอร์อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ซัมเมอร์นั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรและพวกเขาก็คุยกันก่อนที่จะแยกย้ายกันตัดภาพมาที่ในฝั่งของวิกตอเรียเธอได้คุยกับสมาชิกสภาและสมาชิกสภาก็ได้บอกว่าสภาคนอื่นๆนะยังไม่เห็นด้วยและเขาขอเวลาเพิ่มแต่วิกตอเรียเธอก็บอกว่าเธอนั้นไม่รอและบอกให้ทางบอดี้การ์ดจัดการสมาชิกคนนี้ซะซึ่งสมาชิกก็พยายามจะบอกว่าเขาจะแบล็กเมล์วิกตอเรียเพราะวิกตอเรียน่ะขายยาฟักก้าและเป็นคนเอามันเข้ามาภายในหาดนี้แต่เธอก็ไม่ได้สนใจพร้อมกับสั่งบอดี้การ์ดน่ะฆ่าสภาคนนี้ซะส่วนที่ชายหาดตอนนี้แม็กเขาก็กำลังส่องกล้องอยู่โดยคนที่เขามองนั่นก็คือซัมเมอร์มิจึงได้เดินเข้ามาพร้อมกับบอกให้แม็กน่ะไปจีบเธอตรงๆคุยกับเธอดีๆเลยไม่ควรมาส่องแบบโรคจิตแบบนี้นะซึ่งแม็กก็บอกว่าก็ไม่ต้องมาสอนเขาหรอกแต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีเหตุแจ้งเข้ามาว่าเรือของพวกเขานั้นไฟไหม้อยู่ที่กลางทะเล ทำให้ทางมิดนั้นบอกทีมทุกคนให้ไปที่นั่น โดยมิดนั้นขับเจ็ตสกีไปซึ่งแม็กก็ได้เกาะท้ายไปด้วย เมื่อมาถึงเรือที่ไฟไหม้ไฟมันก็ได้ล้อมเรือเต็มไปหมด มิดจึงได้ให้แม็กมาขับแทนและเขาก็ได้กระโดดลงน้ำ ดำน้ำไปเพื่อลอดผ่านไฟแล้วก็ขึ้นไปบนเรือ ช่วยสาวๆทุกคนที่อยู่ที่นี่จนครบ ซึ่งแม็กก็เห็นว่าทางมิดนั้นช้าเขาจึงได้กระโดดลงน้ำเพื่อจะมุดผ่านไฟไปเช่นกัน แต่ก็ได้มีซากเรือเข้ามาขวางทางเขาเอาไว้ทำให้เขาไปต่อไม่ได้ แถมจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้เพราะไฟเต็มไปหมด โชคดีที่ lifeguard อีกคนนึงซึ่งมีชื่อว่าสเตฟ เธอได้ขับเรือเข้ามาพร้อมกับช่วยแม็กให้ขึ้นมาจากน้ำ และซัมเมอร์จึงได้เข้ามาหาแม็ก แม็กจึงได้แซวซัมเมอร์ไปว่าซัมเมอร์นั้นห่วงเขาใช่ไหม ส่วนในฝั่งของทางมิดเขาก็ได้ไปช่วยอีกคนนึงซึ่งเป็นชายร่างใหญ่ ออกมาจากเรือที่กำลังจะระเบิด ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จ แต่เมื่อมิดพยายามทำให้เขาตื่นเขากลับไม่ตื่นเพราะชายคนนี้นั้นเสียชีวิตไปแล้ว มิดจึงได้ถามสาวๆว่าเรือลำนี้เกิดไฟไหม้ได้ยังไง แต่สาวๆก็บอกว่าพวกเธอนั้นไม่รู้อยู่ๆมันก็เกิดไฟไหม้ มิดจึงได้สังเกตเห็นยาที่เหน็บอยู่ที่เอวของเธอ ซึ่งนั่นมันก็คือยาฟรักก้าแบบเดียวที่เขาเจอที่ชายหาด มิดจึงได้ดูศพนี้ ซึ่งศพนี้นั่นก็คือสมาชิกวุฒิสภาคนดัง หรือก็คือคนที่คุยกับวิกตอเรียนั่นเอง และมิดก็ได้ส่งศพนี้ให้กับทางตำรวจ ส่วนฝั่งของรอนนี่ที่เขาไม่ได้ไปช่วยเรือไฟไหม้ เขาก็กำลังอาบน้ำพร้อมกับร้องเพลงอย่างมีความสุข จนซีเจได้เข้ามาเจอเขาที่กำลังแก้ผ้า รอนนี่จึงได้ทำเก๊กและก็ชวนซีเจนั้นอาบน้ำด้วย แต่เธอก็ปฏิเสธเพราะเธอแค่เข้ามาเช็คของเท่านั้น และเธอก็ได้เดินจากไปทำให้รอนนี่นั้นขายหน้ากับสิ่งที่เขาพูดไปเมื่อกี้มากๆ และพวกพระเอกก็ได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน โดยทางแม็กนั้นสงสัยว่าทำไมพวกเราต้องไปเสี่ยงอันตรายขนาดนั้น ทำไมไม่แจ้งทางตำรวจเพราะหน้าที่ของ lifeguard ก็แค่เฝ้าระวังไม่ใช่หรอ มิดจึงได้พยายามอธิบายว่าจริงๆแล้วเราจะทำแบบนั้นก็ได้ เราจะแจ้งตำรวจแจ้งพยาบาลและพวกเขาจะมามันก็แค่จบ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งคนเหล่านั้นนั้นมาช้า เพราะฉะนั้น lifeguard อย่างพวกเราน่ะต้องทำเป็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการปฐมพยาบาล การจับคนร้าย การช่วยเหลือชีวิตคน เราไม่ใช่เพียงแค่เฝ้าระวังแต่เรานั้นทำมากกว่านั้น และมิดนั้นสงสัยว่าวุฒิสภาที่เสียชีวิตเมื่อกี้น่ะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาที่มีชื่อว่าฟรักก้าแน่นอน เพราะยานี้น่ะเป็นแบบเดียวกันกับที่เขาเห็นที่ชายหาดแบบเป๊ะๆ ซึ่งมิดนั้นสงสัยว่าคนที่ขายยานั่นก็คือทางวิกตอเรีย แต่มิดเขาก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลย เขาจึงบอกว่าคืนนี้จะมีงานเลี้ยงเปิดคลับของทางวิกตอเรียพวกเราจะไปกัน เพื่อไปหาหลักฐานและไปหายาฟรักก้าในฝั่งของงานเลี้ยงตอนนี้วิกตอเรียก็ได้เข้ามาที่ห้องควบคุมและมาคุยกับชายคนหนึ่งนั่นก็คือเดฟเพื่อนของรอนนี่ โดยเดฟนั้นทำงานให้กับทางวิกตอเรียในการหาข้อมูลของคนที่ทางวิกตอเรียสนใจเพื่อจะซื้อที่ดินเหล่านั้น เดฟจึงได้บอกวิกตอเรียไปว่าเขารู้ว่าวิกตอเรียใช้ความสามารถของเขาในการทำเรื่องชั่วๆ เดฟจึงได้เรียกร้องว่าถ้าทางวิกตอเรียให้ผลตอบแทนเขามากเพียงพอเขาจะไม่ปะโป้งนะทำให้วิกตอเรียนั้นบอกเดฟว่างั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีและเธอก็ได้กลับเข้ามาที่งานเลี้ยง ส่วนด้านนอกของงานเลี้ยง ตอนนี้พวกพระเอกมาถึงด้านหน้าของงานเลี้ยงแล้ว มิดจึงได้แจกแจงตำแหน่งให้กับทุกคนว่าใครไปหาอะไรบ้าง และทางแม็กก็ได้ให้เป็นคนเฝ้าระวัง แม็กจึงบอกว่าถ้าเราจะมาหายาหรือมาจับยาทำไมไม่แจ้งตำรวจนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราด้วยซ้ำแต่ทางมิดก็บอกว่าถ้ารอขนาดนั้นแล้วก็มันจะไม่ทันเวลาและพวกเขาก็ได้เข้าไปภายในงานมิดได้ให้รอนนี่ดึงความสนใจของคนทั้งงานโดยให้รอนนี่ไปเต้นต่อหน้าทางวิกตอเรียและทางมิดก็ได้เข้าไปค้นที่หลังคลับกับทางสเตฟจนยามได้เข้ามาหาพวกเขาทั้งสองคนพวกเขาทั้งสองคนจึงได้แกล้งจูบกันและทำเป็นเหมือนว่าพวกเขานั้นแค่มาจูจีกันเท่านั้นและก็รีบออกมาและพวกเขาก็ไม่ได้อะไรและเมื่อพวกเขาออกมาข้างนอกพวกเขาก็ได้เห็นว่าแม็กนั้นก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาและตอนนี้เขายังเมาเละอีกมิดจึงได้ตำหนิทางแม็กไปว่าถ้าแม็กจะทำแบบนี้งานของเราจะเสียและเพื่อนร่วมงานก็จะซวยไปด้วยแต่แม็กเขาก็บอกว่าเขานั้นก็ไม่สนใจหรอกและแถมงานแบบนี้น่ะมันเป็นงานของตำรวจพวกเราไม่ควรมาลำบากแบบนี้เลยแถมแม็กที่เมาอยู่เขายังโมโหมิดและจะเข้ามาหาเรื่องมิดมิดจึงได้บอกให้เขาน่ะตั้งสติก่อนและทางแม็กก็ได้ตกน้ำไปโดยสภาพของเขาที่เมาเป็นอย่างมากทำให้คนทั้งงานนั้นมองเขาแบบแปลกๆรวมถึงทุกคนที่อยู่ในทีม lifeguard ก็มองเขาแบบผิดหวังรวมถึงทางซัมเมอร์ด้วยที่ทางแม็กทำตัวเหลวแหลกแบบนี้แถมไม่สนใจทีมและพวกเขาก็ได้รีบแยกย้ายกันออกมาจากงานโดยที่พวกเขานั้นไม่ได้อะไรเลยเพราะแผนนี้มันพังไปแล้วและจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ตอนเช้าแม็กเขาได้ตื่นขึ้นมาที่ชายหาดและพร้อมกับสภาพของเขาที่เมามากเขาได้ตื่นขึ้นมาและเขาก็รู้ตัวว่างานเมื่อคืนน่ะเป็นเพราะเขาเพื่อนร่วมงานถึงได้ไม่ได้อะไรกลับมาและงานมันถึงได้พังเขาจึงได้ถือเหรียญทองของเขาขึ้นมาที่เขานั้นยึดติดนักหนาแล้วก็ได้เดินเข้าไปหามิตรพร้อมกับขอโทษมิตรพร้อมกับขอโอกาสมิตรจึงบอกว่าทางแม็กน่ะเก่งจริงแม็กทำงานฉายเดี่ยวได้เก่งมากๆแต่พอเป็นทีมแม็กก็ทำพลาดเพราะแม็กนั้นเห็นแก่ตัวมัวสนใจแต่ตัวเองแล้วก็เหรียญทองนั่นแม็กจึงได้โยนเหรียญทองทิ้งพร้อมกับขอโอกาสอีกครั้งและทางแม็กก็บอกว่ามิดอาจคิดถูกสมาชิกสภาที่ตายไปน่ะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางวิกตอเรียเพราะฉะนั้นเขาขอโอกาสร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ทำให้ทางมิดนั้นผิดหวังมิดจึงได้ยอมให้โอกาสและบอกว่าตอนนี้ศพของทางสมาชิกสภาชันสูตรเรียบร้อยแล้วและทางพวกเขาก็ได้คืนศพมาแล้วพวกเขาจึงวางแผนกันว่าจะเข้าไปดูศพศพนั้นทางแม็กและซัมเมอร์นั้นปลอมตัวเป็นหมอและให้มิดปลอมตัวเป็นศพและให้นอนที่เตียงพร้อมกับไปที่ห้องเย็นพวกเขาได้มาตรวจดูศพของสมาชิกสภาและก็ได้พบว่าผลชันสูตรชายคนนี้นั้นกระดูกหักที่หลังและแถมในปอดยังไม่มีควันนั่นมันหมายความว่าชายคนนี้น่ะเสียชีวิตก่อนที่ทางเรือนั้นจะไฟไหม้ซึ่งก็คือมีการฆาตกรรมชายคนนี้ก่อนที่จะเอาเขาขึ้นไปบนเรือแต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีคนเข้ามาที่ห้องเย็นห้องนี้พวกเขาจึงได้ซ่อนตัวโดยพวกเขาเลือกซ่อนตัวภายในห้องเย็นเช่นกันคนที่เข้ามานั่นก็คือลูกน้องของทางวิกตอเรียสองคนพวกเขาได้มาเพื่อสลับไฟล์การวินิจฉัยศพของทางวุฒิสภาทางซัมเมอร์จึงได้เอาโทรศัพท์ของเธอมาถ่ายวิดีโอเอาไว้ตลอดเวลาแต่ในฝั่งของทางแม็กอยู่ๆก็ได้มีไขมันของคนตายหยดเข้าปากของเขาเขาจึงได้รีบลุกออกมาจากห้องเก็บศพทันทีและเขาก็ได้ทำเนียนว่าเป็นหมอพร้อมกับสวัสดีทั้งสองคนแต่แล้วโทรศัพท์ของซัมเมอร์แม่ของเธอก็ได้โทรมาทำให้พวกมันรู้ว่ามีคนอื่นอยู่ในนี้อีกและรีบเข้าไปแย่งโทรศัพท์ของซัมเมอร์และรีบวิ่งหนีไป ในขณะที่พวกมันหนีพวกมันก็ได้ทำโทรศัพท์ของซัมเมอร์นั้นพัง แต่ทางมิสก็สามารถจับพวกมันมาคนหนึ่งได้ จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนจึงโดนพาตัวไปที่โรงพักรวมถึงคนที่พวกเขาจับได้ด้วย ซึ่งหัวหน้าของ lifeguard ก็ได้มาเคลียร์สถานการณ์กับตำรวจให้ พวกพระเอกพยายามอธิบายว่า เจ้าคนนั้นมันพยายามบุกเข้าไปภายในห้องเก็บศพและเปลี่ยนเอกสาร แถมสมาชิกวุฒิสภาน่ะก็ไม่ได้ตายจากควันหรือไฟ แต่ตายจากการโดนฆ่าก่อนหน้านี้ และหลักฐานทั้งหมดน่ะก็ถ่ายไว้ในโทรศัพท์ของซัมเมอร์ แต่ตอนนี้โทรศัพท์ของซัมเมอร์มันพังไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยทำให้ตำรวจจำเป็นต้องปล่อยตัวคนที่พวกเขานั้นจับมา ส่วนหัวหน้าของพวกเขาก็ได้เข้ามาตำหนิพวกเขาว่าพวกเขาเป็นแค่ lifeguard ไม่ใช่ตำรวจ จะไปออกสืบสวนแบบนี้ไม่ได้ และให้กลับไปทำหน้าที่ที่เขาจ้างทุกคนมาซะไม่อย่างนั้นพวกเขาจะโดนไล่ออก แต่เมื่อออกมาจากสถานีตำรวจ ทางมิสและแม็กพวกเขาก็ไม่ได้กลับไปที่หาด แต่พวกเขาได้มาที่ครัวคลับของทางวิกตอเรีย พวกเขาสงสัยว่าภายในครัวของวิกตอเรียน่ะมันแปลกๆ และก็ได้ปลอมตัวเข้าไป และพวกเขาก็ได้เห็นว่าในครัวของทางวิกตอเรียคือแหล่งผลิตยาฟักก้า พวกเขาลักลอบเอายาฟักก้าเข้ามาทางอาหาร จากนั้นก็มาแบ่งขายเป็นถุงๆ และกระจายให้คนทั่วหาด ตอนนี้ทางมิสและแม็กนั้นมีหลักฐานแล้ว พวกเขาจึงได้โทรแจ้งตำรวจทันที พวกเขาได้โทรไปหาเอลโลบีคนที่ปล่อยตัวพวกเขามาเมื่อกี้ ว่าให้พาตำรวจมาที่นี่ให้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้พวกเขามีหลักฐานแล้ว แต่เอลโรบีก็บอกว่าตอนนี้นั้นเขาไม่ว่างและเขาก็ไม่เชื่อด้วยว่ามียาอยู่ที่นั่น แถมมีคนตายอยู่ที่หาดของทางมิดอีกแล้ว ซึ่งเป็นนักดำน้ำคนหนึ่งและโดนฉลามกัดทำให้มิดและแม็กโดนทางหัวหน้าเรียกกลับมาที่ชายหาด และได้ถามว่าพวกเขานั้นไปไหนมา ซึ่งพวกเขาก็บอกตามความจริงว่าพวกเขานั้นไปสืบเรื่องยา หัวหน้าจึงได้ตำหนิไปว่านั่นมันเป็นหน้าที่ของตำรวจ มีคนตายอยู่ที่หาดของเรา แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นไม่อยู่ที่หาด มิดจึงได้บอกว่าเวรวันนี้เป็นเวรของเขาเองทำให้หัวหน้านั้นมองว่ามิสขาดความรับผิดชอบ และได้ไล่มิสออกทันที แถมแต่งตั้งให้ทางแม็กนั้นเป็นหัวหน้าแทนมิส แม็กเขาก็พยายามปฏิเสธเพื่อที่จะไม่รับตำแหน่งนี้ พร้อมกับบอกว่าคนที่เหมาะน่ะนั่นก็คือทางมิสถูกแล้ว แถมอีกคนที่เหมาะมากกว่าเขานั่นก็คือสเตฟผู้หญิงที่อยู่ด้านนอก เธออยู่มานานและรู้จักชายหาดนี้เป็นอย่างดี แต่หัวหน้าก็บอกว่าให้ทางแม็กนั้นทำตามคำสั่งซะ ถ้าแม็กไม่ทำแล้วก็เขาจะไล่แม็กออกอีกคนนึง และเขาก็ได้ไล่มิสออกไปเลยทำให้แม็กนั้นออกมาข้างนอกมาเจอกับสมาชิก lifeguard ทุกคน ทุกคนจึงได้ตำหนิทางแม็กว่า ถ้าเป็นทุกคนแล้วก็จะไม่ยอมรับตำแหน่งนี้เด็ดขาด และตำแหน่งนี้ก็ได้เหมาะกับสเตฟมากกว่า ทุกคนจึงได้ไม่ชอบหน้าแม็กขึ้นมาทันที แต่แม็กเขาก็ขอโทษพร้อมกับบอกว่าเขานั้นพยายามแล้ว มิสจึงพูดให้ทุกคนนั้นใจเย็นลงและบอกทุกคนว่าให้คอยช่วยเหลือแม็กต่อไป ไม่อย่างนั้นชายหาดของเรานั้นแย่แน่และแม็กกับมิดก็ได้เดินออกมาคุยกันอยู่ข้างนอก มิดจึงได้ฝากชายหาดนี้ไว้กับแม็กด้วยและให้แม็กดูแลต่อ ซึ่งแม็กเขาก็เซ็งเป็นอย่างมาก เขาไม่ได้ต้องการแบบนี้ ในขณะที่เขาดูแลชายหาดอยู่ เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ ถึงเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆจะไม่ชอบเขาไปแล้วก็ตาม เขาได้ตรวจดูความเรียบร้อยของชายหาดจนได้เจอกับชายสองคนที่มีท่าทางผิดปกติ เขาได้รีบไปจับพวกมันทันทีและก็ได้พบว่า พวกมันคือโจรที่คอยขโมยของของนักท่องเที่ยวทำให้ ซี เจ และสเตฟเห็นถึงความพยายามทำงานของเขาแต่ทางแม็กเขาก็ไม่ได้เรียกร้องความสนใจอะไรเขาแค่ทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดในฝั่งของมิสเขาก็ได้ไปทำงานที่ร้านมือถือแห่งหนึ่งแต่แล้วก็ได้มีเพื่อนเก่าของเขาเข้ามาหาเขาและก็ได้เตือนสติเขาว่าทำไมมิสมาทำอะไรอยู่ที่ร้านมือถือแบบนี้เขาควรไปอยู่ที่อ่าวและปกป้องชายหาดที่นั่นน่ะต้องการตัวมิสนะส่วนฝั่งของทางแม็กหลังจากที่เขาได้สิ่งของที่ทางโจรขโมยจากชายหาดมาแล้วเขาก็ได้เอาสิ่งของพวกนี้ไปให้กับเอลโลบี้เพื่อให้ทางเอลโลบี้นั้นหาคืนเจ้าของต่อไปและเขาก็ได้เห็นแฟ้มรายงานศพที่ทางเอลโลบี้นั้นอ่านซึ่งเป็นศพที่โดนฉลามกัดล่าสุดเขาจึงได้แอบจิกข้อมูลนี้มาด้วยเพื่อเอากลับมาอ่านแล้วเขาก็ได้นำรายงานนี้รีบวิ่งไปหาซัมเมอร์พร้อมกับถามซัมเมอร์ว่ารอยกัดแบบนี้และแผลแบบนี้น่ะมันเกิดจากฉลามหรอซัมเมอร์จึงบอกว่านี่ไม่ใช่แผลของการโดนฉลามกัดแถมรอนนี่ที่เขานั้นยืนอยู่ใกล้ๆเขาจึงได้ขอดูแฟ้มนี้ด้วยและเขาก็พบว่าคนที่ตายนั้นเป็นเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าเดฟซึ่งเดฟทำงานเป็น ไอ ที ให้กับทางวิกตอเรียส่วนรอนนี่ก่อนที่เขาจะมาเป็น lifeguard เขาก็เป็น ไอ ที มาด้วยเช่นกันทำให้แม็กขอให้รอนนี่น่ะเจาะระบบเข้าไปที่ฐานข้อมูลของทางวิกตอเรียให้หน่อยเพื่อดูข้อมูลว่าก่อนที่เดฟนั้นจะตายเขาทำอะไรเอาไว้บ้างซึ่งรอนนี่ก็สามารถเจาะเข้าระบบของเดฟและระบบของวิกตอเรียได้อย่างง่ายดายจนได้พบหลักฐานมากมายที่ทางวิกตอเรียทำเรื่องสกปรกเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเถื่อนเรือเถื่อนสินค้าเถื่อนต่างๆข้อมูลพวกนี้เราสามารถเอาผิดเธอได้เลยแม็กจึงได้เรียกประชุม lifeguard ทุกคนและบอกแผนการทุกอย่างว่าตอนนี้วิกตอเรียน่ะเปิดคลับเพื่อบังหน้าแต่แท้ที่จริงแล้วเธอน่ะเป็นพวกค้ายาแต่นั้นมันก็เป็นแค่แผนรองของเธอเท่านั้นเพราะจริงๆเธออยากให้ชายหาดทั้งหมดนี้เป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียวเธอกำลังกว้านซื้อที่ดินอยู่ซึ่งใครที่ไม่ขายเธอก็ได้ใช้วิธีการแบล็กเมย์พวกเขาจนยอมให้ขายให้ได้แต่ตอนนี้มีคนคนหนึ่งที่ไม่ยอมขายให้อยู่นั่นก็คือนักธุรกิจชาวจีนที่มีชื่อว่าเฉินแถมคืนนี้วิกตอเรียยังมีแผนจัดงานปาร์ตี้บนเรือยอชต์เธอคงวางแผนชวนเฉินขึ้นไปบนเรือพวกเราต้องรีบขึ้นไปบนเรือพร้อมกับขัดขวางแผนการของเธอเพราะถ้าที่ดินของเฉินตกไปอยู่ในมือของเธอแล้วก็เท่ากับว่าแผนการของเธอก็จะสำเร็จหาดนี้จะกลายเป็นของเธอและเธอจะทำสิ่งผิดกฎหมายอะไรก็ได้เพราะทางเทศบาลนักการเมืองที่อยู่ที่นี่ก็รับเงินจากเธอทั้งหมดแต่ก็ได้มีคนหนึ่งที่เธอนั้นแบล็กเมย์ไม่ได้และทำอะไรไม่ได้นั่นก็คือเฉิน เฉินไม่มีประวัติร้ายอะไรที่จะทำให้เธอนั้นแบล็กเมย์ได้พวกเขาจึงได้มั่นใจว่าเฉินต้องอยู่บนเรือเราต้องรีบไปขัดขวางเธอโดยทางแม็กและซัมเมอร์จะไปหาฟลักก้าและให้รอนนี่สเตฟและซีเจไปหาตัวเฉินซึ่งทางแม็กก็ได้ไปเจอยาฟลักก้าอยู่ที่ใต้ท้องเรือเขาจึงได้ให้ทางซัมเมอร์รีบไปวอบอกทางมิสให้รีบมาที่นี่โดยด่วนส่วนทางซีเจทางสเตฟและทางรอนนี่ก็ได้เจอเฉินแล้วพวกเขาจึงได้ช่วยเฉินออกมาได้สำเร็จและสเตฟกับซัมเมอร์จึงได้พาเฉินออกไปจากเรือนี้ส่วนซีเจและรอนนี่ก็ได้อยู่ที่นี่เพื่อจับตาดูวิกตอเรียต่อ หลังจากที่ทางเดฟดำน้ำจนเจอฟรักก้าแล้ว เขาก็ได้ขึ้นมาบนเรืออีกครั้ง แต่เขาก็ได้โดนบอดี้การ์ดของทางวิกตอเรียทำร้ายจนสลบ วิกตอเรียเธอจึงรีบมาดู และเธอก็ได้เห็นว่าเฉินนั้นก็ได้หนีไปแล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นแผนของทางเธอนั้นได้พังแล้ว เธอจึงได้รีบเผ่นทันที เธอได้นั่งเรือยอชต์ออกไปจากที่เรือลำใหญ่ และเธอก็ได้จับทางแม็กออกไปด้วย พร้อมกับบอกแม็กว่าจริง ๆ แล้วเธอนั้นติดสินบนหัวหน้าของทางมิดเพื่อให้ไล่มิสออก และก็ให้แม็กรับตำแหน่งแทนมิด จากนั้นเธอก็ได้จับทางแม็กใส่กรงและก็ได้ถีบลงไปในน้ำ ในขณะที่แม็กกำลังจะขาดอากาศหายใจเสียชีวิต เขาก็ได้เห็นซัมเมอร์ว่ายน้ำลงมาช่วยเขา และทั้งคู่ก็ได้จูบกัน แต่แท้จริงแล้วคนนั้นไม่ใช่ซัมเมอร์แต่เป็นมิดต่างหากท้ายที่สุดแล้วมิดก็สามารถช่วยทางแม็กมาได้ ทั้งสองคนจึงรีบขับเรือตามวิกตอเรียไป เพราะตอนนี้เธอกำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไป มิสจึงได้ออกคำสั่งให้รอนนี่จุดพลุที่ทางวิกตอเรียน่ะเตรียมเอาไว้ เพื่อให้รบกวนเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถลงจอดได้ ซึ่งตอนแรกรอนนี่เขาก็ทำไม่ได้ จนซีเจกระชากหัวของรอนนี่พร้อมกับบอกรอนนี่ว่ารอนนี่นั้นเป็นไอทีที่โคตรเทพที่สุดพร้อมกับจูบเขาทำให้รอนนี่นั้นมีแรงฮึดและเขาก็สามารถจุดพลุได้สำเร็จจนทำให้เฮลิคอปเตอร์ที่ต้องมารับวิกตอเรียไม่สามารถลงจอดไปรับเธอได้ พวกมิดและแม็กก็ได้เข้ามาถึงตัวเธอและก็ได้เข้าต่อสู้กับบอดี้การ์ดของเธอ มิดนั้นสามารถจัดการบอดี้การ์ดลงไปได้สำเร็จ แต่วิกตอเรียเธอก็มีปืน เธอยิงเข้าไปที่อกซ้ายของทางมิดอย่างจังจนมิดนั้นล้มลง แถมยังได้หันไปยิงลูกน้องของตัวเองอีก แม็กที่เห็นว่ามิดโดนยิงเขาก็ตกใจมาก แต่เขาก็ยังเดินเข้าไปหาวิกตอเรียแบบที่ไม่กลัวอะไรเลยและเธอก็กำลังจะยิงทางแม็ก แต่ทางมิดก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวิกตอเรียเธอจึงบอกว่าเธอจะฆ่าทั้งสองคน แต่แล้วทางรอนนี่ก็ได้กดปุ่มสีแดงขนาดใหญ่ จนทำให้พลุทั้งหมดนั้นทำงาน มิดจึงได้หยิบกระบอกพลุขนาดใหญ่ขึ้นมาพร้อมกับเล็งไปที่ทางวิกตอเรีย วิกตอเรียพยายามจะยิงพวกเขาแต่แม็กก็ได้ปัดปืนออกไป จนเธอนั้นยิงไม่โดนและพลุก็ได้ออกมาโดนเธอหลายนัด และเธอก็ได้กระเด็นไปโดนเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ใกล้ๆจนเธอนั้นเสียชีวิต สุดท้ายมิดก็สามารถรอดมาได้เพราะกระสุนปืนไม่โดนจุดสำคัญและตำรวจก็ได้มาที่นี่ เอลโลบีได้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากเฉิน และเขาก็ได้รู้ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานั้นทางมิดนั้นพูดความจริงทั้งหมด และก็ได้เข้ามากล่าวขอโทษมิด จากนั้นหัวหน้าของทางพวกเขาก็ได้เข้ามา หัวหน้านั้นได้เข้ามาต่อว่ามิดว่าไล่เขาออกไปแล้วจะกลับมาที่นี่ทำไม แม็กจึงได้ตรงเข้ามาต่อยหน้าเขาพร้อมกับบอกว่าแกนั้นโดนจับแล้ว สุดท้ายพวกเขาก็สามารถช่วยหานี้เอาไว้ได้ และหนังก็ได้ตัดมาที่ตอนเช้ารอนนี่นั้นได้ตื่นขึ้น และเขาก็ได้อยู่กับทางซีเจ ในที่สุดความฝันของเขาก็ได้เป็นจริง ส่วนทางแม็กก็ได้มาทำงานอยู่ที่ชายหาดเหมือนเดิม ซัมเมอร์จึงได้เดินเข้ามาหาเขา พวกเขาคุยกันสักพักหนึ่งและทั้งคู่ก็ได้จูบกัน จากนั้น lifeguard ทุกคนก็ได้มาทานอาหารกันพร้อมหน้า มิสจึงได้ใช้โอกาสนี้ประกาศว่าทั้งสามคนน่ะไม่ใช่เด็กฝึกงานอีกต่อไปแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ lifeguard อย่างเต็มตัว พร้อมกับแนะนำหัวหน้าสาวสวยคนใหม่ของพวกเขา จากนั้นหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ ห้าจุดห้า คะแนน ส่วน Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ หก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ